สวัสดียามเย็นๆครับผม นะ มาดูครับพ่อทำอะไรนี่ โอ้อะไรเนี่ยพ่อ
ลูกบอลอาหารปลา
ฮะ อะไรนะ
ลูกบอลอาหารปลา
อันนี้คืออาหารปลาเลี้ยงปลาหมอเราเลย
ปลาอะไรก็ได้ปลาหมอปลานิลปลาพวกปลากินพืชอ่ะ
เหรอ ทำยังไงเนี่ยใส่อะไรบ้างครับ
โอ้ มันก็จะมีสูตรของมันมันก็จะมี รำ
ลำ
แหนแดง รำแหนแดง
แหนแดง
กล้วยสุก
กล้วยสุก
แล้วก็ หยวกกล้วย
หยวก
ไอหยวกกล้วยอ่ะแล้วก็ ผักบุ้ง
ผักบุ้งอ๋ออะไรที่เป็นพืชนี่ผสมได้เลยใช่ไหม
ใช่หั่นอาหารแล้วก็ผสม
อ๋อ
แล้วก็
แล้วตากแดดไว้อย่างนี้เหรอ
EM
อ๋อใส่ EM ด้วย
นี่เราอาศัย
อ๋อเพิ่ม
ว่ามันเอาไปบำบัดน้ำด้วยไม่ให้น้ำเสีย
ครับอ่ะ อันนี้กำลังจะเอาไปให้ปลาใช่ปะ
ใช่เก็บแล้วเดี๋ยวบางส่วนก็จะไปเลี้ยงปลาในเย็นวันนี้
อ้าว
อาหารปลาครับ
ดูนะครับนี่นะฮะ ให้แบบนี้นะครับประหยัดลดต้นทุนนะครับไม่ต้องซื้อหัวอาหารนะพ่อ
โอ้วิตามินไม่ต้องห่วงแล้วทั้งกล้วยทั้งอะไรอ่ะ
เป็นโปรตีนมันเป็นโปรตีน
มันเป็นโปรตีนที่ดีเลยทั้ง แหนแดงเฉพาะแหนแดงนี่ก็มีโปรตีนดีอยู่แล้วมาส่วนผสมมีกล้วยสุกอีก จะเป็นมะละกอสุกก็ได้
<laughs> นี่ไรนี่ไรกับ Google
อะไรก็แล้วแต่ที่ปลามันกินนะเราสามารถนำมาผสมเพื่อ เป็นอาหารของปลาได้ลดต้นทุนได้เยอะ เนี่ยอย่างทำวันนี้เนี่ย จาก หัวอาหารแค่1 กิโลแต่สามารถกินไปได้ประมาณ 3-4 วัน
แค่หัวอาหารกิโลเดียวเนี่ยนะ
ใช่
สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็เดี๋ยว จะทำคลิปเนาะพ่อตอนวิธีการทำให้ดูเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทำอีก
อันนี้ ครับ
พรุ่งนี้จะทำ
เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับว่า มันคืออะไรนะครับ
เราจะแยกส่วนผสมไว้ก่อน
ผมก็สังเกตอยู่
หมายถึงว่าพรุ่งนี้หา วัสดุอุปกรณ์อยู่เจ้าบ้านเรานี่แหละตามสวนเราเนี่ย
มีผักมีอะไรก็เอามาสับใส่ได้นะครับ
หยวกกล้วย
เป็นพืชสดนะครับพืชสดมาสับใส่นะเพราะสิ่งสำคัญเลยคือเอาแหนแดงที่เราเลี้ยงไว้นะครับเพราะตัวนี้เป็นโปรตีนสำหรับปลาเลยนะครับ
เดี๋ยวตามไปดูครับการให้ครับ
ไป เอาไปให้ปลากันครับผมไป ไปดูกันครับ อันนี้กำลังจะครบ3 เดือนแล้วเนาะพ่อ
วันที่12ก็3 เดือนเต็ม ครับให้ก็ง่ายครับ เอาตากแห้งเท่าไหร่มันยิ่งลอยดี
มันจะดูดกินเองเหรอพ่อ
ก็ดูเดี๋ยวมันก็ดูวิธีกินมันที่นั่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันดึงไปแล้วเดี๋ยว เอามันดึงลงไปจมเลยอ่ะ
ไม่จมเดี๋ยวมันก็นั่น
นี่ปลามันดูนะฮะดูนะฮะ มันค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆละลายใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวน้ำมันซึมเข้าไปมันก็ ยุ่ยอย่างเงี้ย ทีแรกมันก็ยังกินไม่ได้มันก็แหกๆก่อน
นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการลดต้นทุนนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจเดี๋ยวก็ จะทำวิธีให้ดูนะว่าทำยังไง ไม่ยากครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เริ่มแตกออกแล้ว เริ่มแตกแล้วนะ
มันยังไม่แห้งดีไงเนี่ยถ้ามันแห้งดีมันจะลอยกว่านี้
โอ้แตกแล้ว
ประหยัดมาก แล้วโปรตีนสูง
นะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยสุกอะ กล้วยสุกก็ได้มีมะละกอก็ได้พวกนี้
กินดีครับ
กินดีจังเดี๋ยวก็หมด
ตอดตุ๊บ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 ดูนู่นนะ <laughs> ดูนู่นนะแตกแล้วครับเริ่มแตกแล้ว โอ้โหนู่น หมดแล้วก้อนนี้ <laughs> ไปแล้วดึงไปแล้วนะ ผสมแหนแดงด้วยนะครับแหนแดง
แหนแดงกล้วยสุกมะละกอสุกได้ทั้งนั้นผักบุ้ง แล้วก็ใบของ ผักคะน้าไอ้ญี่ปุ่นอ่ะ
คะน้าเม็กซิกัน
เม็ก
เขาเรียกว่าต้นผงชูรสนะครับผม
ซิกันหรือว่า ผักผงชูรสอ่ะ ผักบุ้งอะไรก็แล้วแต่ หยวกกล้วย สับ กินดีจังเนี่ย
ไปให้ชุดนู้น ไปดูน้องเล็กนะครับ ปึ๊บ เอ้ย นี่ก็กินนะฮะ บ่อนี้ก็กินดี อันนี้ปลาสลิดนะครับ นี่ ถึงแล้วครับผมนี่นะบ่อโคกหนองนาเรานะครับ หอยเชอรี่ โอ้ยกินเก่งนะพ่อ พ่อก็เติมน้ำให้นะครับ เติมน้ำให้ปลาหมอนะครับ แหนแดงเริ่มแก่แล้วครับผมนะ แต่ว่ามันจะขยายได้ตลอดนะครับถึงแก่อย่างนี้นะครับ นี่แหละคือธรรมชาติของแหนนะครับ โอ้โหดูดิเพื่อนๆ ขนาดน็อกน้ำตายไปเป็นพันนะครับเนี่ย ก็ยังเหลือ โตเร็วมากเลย ถึงครบเดือนแล้วยังนะพ่อ
วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่6
เลยเดือนมา3 วันแล้ว
อ้าว
วันนี้ วันที่3แล้วเดือนนี้
ครบ1 เดือนไปแล้วนะครับ สบายใจครับมาอยู่ตรงนี้
ถ้ามันไม่ตายนะ
2 นิ้วขึ้นละ เนี่ยตามมานี่แล้วเนี่ย แต่พ่อ
มันไม่พอแล้วอาหารนะไปเอาอีกคน
เหรอ
ไม่พอ
มันโตเร็วมากเลยครับมันกินเยอะมากเลย นะ ผมมีความสุขมากเลยครับ ที่มาเห็นอย่างนี้นะ ชีวิตคนเราครับ แล้วแต่มุมมองความคิดของแต่ละคนนะครับ ผม บางทีก็ เบื่อนะ ไม่บางทีหรอก มันเบื่อเลยแหละครับเบื่อในการใช้ชีวิตแบบ ตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัว ไปทำงาน ขับรถทั้งวันกลับมา นอน พักผ่อนตื่น มันเป็นวนลูปวนอยู่อย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบ ก็ต้องเข้าใจนะครับ มันเป็นภาระมันมีภาระหลายอย่างนะครับที่จะต้องแบก แต่ถามว่า ในวันหยุดถ้าเราได้กลับมาแล้วมาเจอแบบเนี้ย มันช่วยเติมพลังให้เราได้นะเพื่อน หรือบางคนชอบออกไปเที่ยวหรือว่า ออกไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นเพื่อชาร์จแบตให้ตัวเองนะแต่ผมเลือกที่จะมาแบบนี้นะ ทำไว้กับพ่ออย่างเงี้ย ได้ทำแล้วมันมีความสุขครับ ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆนะในการที่ผมจะได้กลับบ้าน แต่มันก็มีความสุขนะครับ เหมือนได้ชาร์จแบบได้เริ่มต้น ใหม่แล้วก็กลับไปสู้กับงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้เห็นสิ่งที่เราเลี้ยงนะครับ ปลาหมอนะฮะได้เห็นน้ำไหลได้ยินเสียงน้ำได้เห็นน้ำความสุขแล้วครับแค่นี้นะครับเห็นพ่อได้มีความสุขนะครับ ให้อาหารปลาเนี่ย แกก็มีได้ออกกำลังนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงมันก็ไม่กล้ากินมันอีกทีเนี่ย <laughs> น่าจะรอดแล้วนะพ่อ
แล้วมันไม่ตายแล้ว ถ้าไม่ตายป่านนี้มันก็ เต็มหมดแล้วเนี่ย
ก็เลี้ยงคู่กับแหนแดงครับเขาไม่มีอาหารเขากินแหนแดงไปนะครับ ผมก็ แหนแดงก็ไม่ได้เลี้ยงเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่นะครับมีเพื่อนๆหลายคน อยากจะได้แหนแดงเนี่ยมันก็แดงอยู่นะครับเพื่อนๆนะมันก็สวยเลยแหละดูดิ มันก็ได้อยู่นะครับ ใครสนใจจะไปแบ่งไปก็เอามาเอาเด้อ ปลูกกะเพรานะครับนี่กะเพรางามงามมากเลยครับกะเพราบอนนะครับ ที่เห็นในต้นคือต้นผักกูดนะครับ ต้นผักกูดเอามาจาก บ้านหินโง่น นะครับหินโง่นอำเภอลมเก่านะครับ เป็นบ้าน ญาติพี่น้องกันนะครับที่ผมถ่ายคลิปตอนพาปู่กับพ่อไปนะครับ เขาจะชอบอยู่ไอ้ตรงที่แฉะน้ำนะครับ ไม่ตาย น้ำนี่ก็สูบจากบาดาลนะครับใช้น้ำบาดาลเลี้ยง สองกระแป๋งแล้วเหมือนจะไม่อิ่มด้วยนะครับเนี่ยพ่อ
จริง
ตัวโตเร็วมากเลย เติมน้ำให้ปลาหมอนะครับ ให้หัวอาหารเรียบร้อยแหนแดงกำลังแดงดีจังเลยครับเนี่ย เห็นมันแก่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ขยายพันธุ์นะครับเอาไปปล่อยได้เลยนะครับ ไอ้ตรงที่เขียวๆมันก็จะขยายพันธุ์เองนะครับ นะเห็นไหม ดูตรงขอบดินนะครับขอบดินของบ่อนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้เอาลงนะครับเพราะว่าผมจะเอาปลาดุกมาปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วทีนี้ก็เลยไม่อยากให้มีแหนแดง มาปิดบังนะครับตรงนี้ก็ จะเก็บออกทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจแหนแดงนะครับ ก็ได้นะมาเอาได้เลยนะครับรากกำลังยาวสวยเลยครับ เห็นอย่างนี้มันแดงนะครับก็คือว่าแหนแดง <laughs> บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม สุขใดเล่าจะเท่าบ้านเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะครับทำซุ้มเพิ่งเสร็จนะครับก็ปลูก แฟงนะครับปลูกแฟงไว้นะครับ ดู ผักคุณตู <laughs> ผักขี้ตูผักอีตูนะฮะ สวยๆงามๆนะครับ นี่ ยอด ดูเพื่อนๆนะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ ได้เห็น บรรยากาศอยู่บ้านนะครับ หลายคนอยากกลับบ้านนะ ส่วนหลายคนก็กลับไม่ได้นะครับ ก็ ดูคลิปช่องผมก็ได้นะครับหรือช่องอื่นๆนะครับที่เขาถ่ายทอดวิถีชีวิตบ้านๆอย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับ คือทำไงได้เนาะ มันต้องสู้ชีวิตกันไปนะครับ สักวันเราก็ น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับจะไม่อยู่ หยุดนิ่งแค่นี้หรอกนะครับคนเราถ้าตั้งใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับผม สู้ๆกับงานนะครับช่วงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ